ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel ทูเจ ฟาร์มนะครับเดี๋ยว อี พี นี้นะครับ จะพามาชมนะครับ พามาฟังราคา งัวเกือบหมดคอกนะครับจะมาเปิดราคาให้ฟังนะครับนี่ก็แม่บาโบดของเฮานะครับแม่บาโบดแม่ขาวนะครับก็หลายคนหลายท่านนะครับโทรมาสอบถามนะครับก็ยังอยู่นะครับนี่นะครับกำลังกินหญ้าเรื่อยๆอยู่นะครับนี่นะครับท้องนะครับตรวจท้องเรียบร้อยสี่เดือนเจ้าปีศาจแดงนะครับนี่นะครับสี่เดือนตรวจท้องเรียบร้อยรับประกันท้องได้นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาไปล้างไปทำความสะอาดนะครับเพื่อคนมาเบิ่งจะได้ว่าขาวขาวดีสะอาดนะครับขาวสะอาดดีนี่นะครับแข้งขานะครับ แข้งขา นี่นะครับ หนังหนาๆนะครับ หนังหนาๆหยุ่นๆนี่นะครับ ท้องสี่เดือนรับประกันนะครับ รับประกันตำนี้ทุกอย่างนี่นะครับ กินหญ้ากินยูนะครับ กินดีนะครับ นี่นะครับสำหรับแม่ขาวมา เดี๋ยวพาเขาไปชมในคอกใหญ่กันเลยนะครับเดี๋ยวจะมีอีกแม่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะปรับราคาใหม่นะครับ คือแม่ ตัวนี้นะครับ แม่ตัวนี้นะครับ อ่านะครับที่ผมบอกกันใน อี พี ที่แล้วนะครับท้องสองเดือนนะครับ ท้องสองเดือนแต่ว่าบ่ทันตรวจท้องนะครับผมก็ยังบ่ทันกล้ารับประกันนะครับแต่ว่าบาดพอมาตรวจเบิ่งปรากฏว่า บ่ผ่านนะครับบ่บ่ผ่านเด้อตัวนี้เดี๋ยวผมปรับราคาให้ใหม่นะครับแม่แดงๆนะครับจาก เปิดราคาไว้ หกหมื่นห้าพันนะครับ แม่นี่นะครับเปิดราคาไว้หกหมื่นสองพันบาทพร้อมต่อรองนะครับ นี่นะครับดูแข้งขานะครับ หกหมื่นสองพันบาทนะครับนี่นะครับปรับราคาใหม่แม่แดงๆสวยๆแม่สาวนะครับแม่สาวเขียวเขียววันโลนนะครับเขียวนี่นะครับ อ่าไปชมเลยนะครับเปิดราคาไว้หกหมื่นสองพันบาทสามารถต่อรองได้นะครับ นี่นะครับบันไทยเงาหางแดงแจ๋เลยนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมแม่ที่สองนะครับเดี๋ยวแม่สาวนี่เปิดไปเท่าไหร่ราคา เออตัวหนึ่งตัวใหญ่หกเจ็ดตัวน้อยหกหกเนาะนี่นะอ่าอ่าระวังห้องไปเลยนะครับแล้วแต่นะครับไฟที่ซื้อก็มาให้ราคาเอาเองนะครับตัวนี้เปิดราคาไปหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเป็นแม่สาว หุ่นหุ่นอ้วนอ้วนตันตันๆนะครับ หน้าสวยๆนะครับบามันหลังกลมๆนี่นะครับขายาวๆนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวพาชมเลยนะครับนุ่มนะครับ
วัดอยู่บ่ตัวนี้ วัดส่วนสูง
นุ่มซีเต้านะครับนุ่มซีเต้าส่วนสูงประมาณ ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยววัด เออร้อยสี่สิบ สี่สิบบรูดหรือ
เอาว่าเดี๋ยวว่าบ่เชื่อโอ้ยงัวยากครับ
เออน่าจะร้อยร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ ได้บ่ อ่า
แม่นได้กายพร้อม
อ่านะครับประมาณ
มายืนมันเพียงส่ง
อ่าประมาณ ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับงัวงัวมันยืนพื้นพื้นยืนมันบ่อันนั้นบ่สม่ำเสมอนะครับ ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ เปิดราคาไว้หกหมื่นเจ็ดพันบาทพร้อมต่อรองนะครับแดงๆอ่าเดี๋ยวผมแผ่นกล่องมาประมาณนี้นะครับ จะดูเห็นสีเลยนะครับ แดงๆสวยๆหนาๆตันๆ โทรมาให้ราคาเอาเองนะครับ <laughs> ใครอยากได้อ่ะเดี๋ยวเอาแม่นี่เลย แม่คู่กันนะครับ คู่กันตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นหกพันบาทนะครับ แม่สาว หุ่นดีขาเหี่ยวนะครับ ขาเหี่ยว
หาสวย
นี่นะครับ อ่าสวยๆนะครับ งัวลูกผสมนะครับ หูใบหูใหญ่นะครับนี่นะครับ พาชมด้วยนะครับ บันทงบันไทยนะครับนี่นะครับ นมซีเต้านะครับบ่ขาดบ่เกินรับประกันตำนี้ทุกอย่างนะครับสำหรับ แม่สาวคู่นี้นะครับ เปิดหกหมื่นหกกับหกหมื่นเจ็ดนะครับโทรมาต่อรองมาให้ราคาเอานะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมแม่ต่อไปเลยนะครับ แม่ต่อไปเอาแม่นี่ดีกว่านะครับหนองแวงนะครับหนองแวงของเฮา นี่นะครับหนองแวง
ตรงนี้คือหูแหวง
ตำนี้คือหูแวงนะครับสวานอกนั้นประกันตำนี้ทองพร้อมนะครับ ประกันทองให้พร้อม นี่นะครับ ประกันทองให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับใบว่า มันทองตัวใดนะครับงัวแม่นี่นะครับ ใบก็อยู่ในกล่องนะครับก็จำว่าไดแน่นะครับ อ่านี่นะครับ ดูนมนะครับ นี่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 ดูนมแม่นี่ทองได้จำบ่ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวค่อยไปดูในกล่องเอาที่หลังนะครับ นี่ พาชมเลยนะครับ แม่นี่เปิดไว้หกหมื่นสองพันบาท แม่ท้องสามารถต่อรองได้นะครับน้องแวงของเฮานะครับสำหรับน้องแวงนี่นะครับ พาชมเลยนะครับ
อืมโกรธนี่
วันนี้ท้ายนครจะดูบ่ค่อยสวยปานใดนะครับ เหมือนข้างนอกนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายใน
สำหรับแม่นี่นะครับ
ในคอกนะครับ โดดเด่นในคอกเลยนะครับ
ใหญ่เป็นใหญ่
ท้อง ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับหรือเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพาชมเลยนะครับ รอบๆตัว นะครับใหญ่แห้งนะครับ นี่นะครับ ใหญ่แห้งท้องสามเดือนกว่านะครับ จะเข้าสี่เดือนแล้วรับประกันตำนี้ทุกอย่างประกันท้องนะครับ แม่นี่นะครับถ้าจำบ่ผิด ถ้าจำบ่ผิด <laughs> เอ้ยถ้าจำบ่ผิดนะครับ เปิดราคานี่ประมาณ แปดหมื่นห้านะครับถ้าผมจำบ่ผิดเด้อนะครับเดี๋ยวจังโทรมา คุยกันที่หลังนะครับ แม่สำหรับแม่ใหญ่ๆประกันท้องนะครับ แม่สาวท้องแรกประกันท้องเด้อนะครับนี่ให้ดูให้ชมเลยนะครับ นี่นะครับแข้งขาคอเคอดีเบิด มา ตัวสุดท้ายหูก็โตนะครับ งัวผู้น้อยนะครับ มาใหม่ๆเลย งัวตัวนี้เป็นงัวสายเลือดนะครับ เบิ่งแต่สีกับหูเลยครับ แดงนะครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับ คนดูหลายท่านคงจะจักนะครับ ว่าผลงานแดงๆ แจ๊ะๆเหลี่ยมๆเป็นของพอไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมได้ใบเกิดใบพอไม่ให้ดูนํนะครับอ่าเดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะครับสำหรับ บักนี้หน่อย <laughs> นี้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ
เอาเบื้องหน้าเพื่อนเพื่อนเข้ามาเข้าไป
อ่าดูหนานะครับย่นย่นนี่นะครับ
หน้ารออยู่ครับ
หนาย่นย่นนะครับหนาย่นย่นพึ่งมานะครับยังเขามูเขาพวกกำลังจะได้นะครับ สำหรับน้องผู้น้อยตัวนี้นะครับ เป็นลูกพอ ตายไปแล้วนะครับ เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับ นี่นะครับ ลูกชาย เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับดูสีก็รู้เลยเหลี่ยมม่องๆนะครับลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ นี่นะครับมีวันที่ผสมวันที่เกิดนะครับ เขียนทั้งใบสีชมพู แล้วก็ใบทั้งในพร้อมนะครับนี่นะครับ อายุนะครับ เดี๋ยวหาดูเดี๋ยววันวันเกิดเขาเกิดวันไหนนะ เกิดมีหน้าบ่ คลอดมีหน้า เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหาห้าเดือน
Okay.
ห้าเดือนนะครับ ห้าเดือนลูกชาย เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับมีใบเกิดพร้อมนะครับ นี่นะครับฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวอาจจะได้ยินเสียงบ่ค่อยชัดเจนนะครับ สำหรับลูกชาย เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับเดี๋ยวตัวนี้ความสูงนะครับอยู่เมตรกว่าๆนะครับสีแดงแจ๋นะครับรุ่นนี้เหมาะเลยนะครับสำหรับจะเอาไปทำเขานะครับรุ่นนี้นะครับ ลูกชาย เอส เค ห้าสองศูนย์ เปิดราคาไว้นะครับแดงๆแจ๋ๆ สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ต่อรองได้โทรมาต่อราคาเอาเลยนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท เอส เค ห้าสองศูนย์ นี่นะครับ ใบนะครับ Limited Edition นะครับบ่มีอีกแล้วนะครับลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับถ้าน้ำเชื่อยัง ยังอันนั้นสต็อกยังเหลือนะครับนี่นะครับ อ่ะสำหรับเรื่องราวโดยประมาณนะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็มาเปิด ราคางัวนะครับเกือบหมดคอกนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับก็ลองไปคิดเบิ่งนะครับ ว่า ราคาเปิดไว้สมเงินสมราคาบ่คันมักคันชอบกันจังโทรมาติดต่อเอานะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม หก สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์นะครับพิกัดคอกกระตังอยู่บ้านไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัย อำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอ กราบลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับฝนตกแล้วนะครับ สวัสดีครับ